สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่พงษ์นิเวศมอเตอร์นะคะ วันนี้ตายจะมาขอแนะนำนะคะ ระบบเบรกของ Honda นะคะ ที่ใช้งานได้ดีเยี่ยมไม่แพ้ตัวระบบเบรก เอ บี เอส เลย นั่นก็คือระบบเบรกคอมบายเบรคค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าระบบเบรกคอมบายเบรคคืออะไร ตัวระบบเบรกคอมบายเบรคนะคะ ก็คือการกระจายแรงเบรกจากล้อหลังไปสู่ล้อหน้านะคะ ช่วยให้การขับขี่และการเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอีกอย่างยังปลอดภัยต่อผู้ใช้รถด้วยนะคะ โดยการทำงานของคอมบายเบรคนั้นนะคะ จะมีตัวเชื่อมระหว่างก้านเบรกหลังและเบรกหน้านะคะ ส่งผลให้เวลาที่เราขับรถกำแค่เบรกหลังเพียงอย่างเดียว แต่ตัวรถจะสามารถหยุดให้เราทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะทำให้การหยุดรถหรือการเบรกรถมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งรุ่นรถนะคะที่มีระบบเบรกคอมบายเบรกก็จะได้แก่รุ่น Honda Scoopy Honda Click และยังมีตัว Honda พี ซี เอ็กซ์ เป็นต้นนะคะ ส่วนโปรโมชั่นทางร้านของเรานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ออกรถกับเราไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนเลยค่ะ เอกสารใช้ไม่ยุ่งยากใช้แค่บัตรประชาชน และทะเบียนบ้านนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจพงษ์นิเวศมอเตอร์ของเราได้นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา ส่วนวันนี้ต่ายต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ